สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมกฤษพลเดชวิสัยครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง คุณณวัฒน์ คุณอิงฟ้า แล้วก็ต่อมาถึงคุณคำผกา คุณคำผกาก็คือคุณแขกครับ ลัคนาปันวิชัย หรือคุณคำผกาซึ่งเป็น พิธีกร ช่อง Voice ที วี ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ จะเป็น เป็นสายการเมือง ในการวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็หลายต่อหลายคนนะครับเพราะคุณคำผกานี่อยู่ข้าง ฝ่ายของ คุณทักษิณชินวัตร คุณอิงอุงอิง ชินวัตรนะครับ เธอก็ออกมาพูดถึง คุณอิงฟ้ากับคุณณวัฒน์นะครับ กับคุณอั๋นภูวนาถคุณณภัยรินทร์ คำที่ว่าคุณณวัฒน์บอกว่าดังได้ก็ดับได้ น้ำตามิสแกรนด์ คุณอั๋นก็เล่าให้ฟังว่า เราไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่บาหลีอินโดนีเซีย ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืออีกสิบกว่าวันเท่านั้นเอง หรือเต็มที่ก็คือ คือหนึ่งเดือนแต่ที่ผ่านมา อิงฟ้า ถือเป็นปรากฏการณ์ไม่มีนางงามคนไหนที่อยู่ดีๆก็ดังเป็นพลุแตกได้ขนาดนี้ ดังในระดับที่คนมุง ถ้าวันนี้มีอีเวนต์ในห้างคือห้างแตกคนแน่นมาก และมีคนเยอะมากที่วิ่งตามไปถ่ายรูปแล้วก็มีคำถามว่าทำไมถึงดัง แต่อิงฟ้าก็มีความสามารถเป็นคนมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีร้องเพลงก็เพราะและมีมิติหลายด้านที่น่าสนใจเช่นการประกาศตัวว่ามีแฟนเป็นผู้หญิง และคุณอ่านก็กล่าวต่อไปว่าเป็นคนที่อยู่ในกระแสจริงๆมีงานพรีเซนเตอร์มีคอนเสิร์ตใหญ่คนแย่งตัวกันไปทำงานติดต่อไปไลฟ์ขายของออกรายการเป็นคนที่ดังมาก ซึ่งตนคิดว่าตั้งแต่ได้ตำแหน่งนี้คือปรากฏการณ์ที่ทำอิงฟ้าเหนื่อยมากจนไม่มีวันหยุดแต่เรื่องวันหยุดตนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มารู้อีกทีเหมือนว่าอิงฟ้าจะมีปัญหากับกองประกวดและกับณวัฒน์ผู้จัดการกองประกวด คุณอ่านก็บอกว่าคุณอิงฟ้าเคยถูกค่ายเพลงเก่าฟ้องร้องมีมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งคุณณวัฒน์และกองประกวดก็พร้อมจะยืนหยัดเคียงคู่ ต่อสู้ แจ้งว่าอ้างว่าสัญญาไม่ถูกต้อง โดยณวัฒน์ก็ออกมาไลฟ์ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของเขา เขาอยู่เคียงข้างเลยแล้วก็ช่วยเลย มาปวดหัวให้เหนื่อย มาปวดหัวให้มาเหนื่อยให้ แต่ขอความร่วมมืออะไรก็ไม่ได้ขอพยานก็ไม่มี สักคนเมื่อมีคนถามว่าอิงฟ้าหายไปไหนณวัฒน์ก็บอกไม่รู้ อยากรู้เหมือนกันว่าหายไปไหนติดต่อไม่ได้ครับ แล้วก็บอกว่าคนก็ออกมาด่า ว่า คุณณวัฒน์และกองประกวดใช้งานน้องหนักเกินไปน้องคงเหนื่อยมากจนทนไม่ไหวเหมือนใช้งานไม่มีความเป็นอกเห็นใจ น้องไม่ได้เตรียมตัวในการประกวดเลยมัวแต่รับงานทั้งที่ควรใช้เวลาฝึกซ้อมตัวเองสำหรับการไปประกวดในระดับอินเตอร์ทางกองก็บอกว่ามีครูมีโค้ชทุกอย่างนัดไว้ให้หมดแล้วเพื่อมาฝึก แต่ถึงเวลาอิงฟ้าหายไปไหนไม่มาเรียนปล่อยครูรอเกอร์ติดต่อไม่ได้นะครับ คุณอันกล่าวต่อว่าล่าสุดอิงฟ้าออกมาบอกว่าไม่ได้หายไปไหนแต่ไป รับแก้บน ไม่ใช่ไม่รับโทรศัพท์แต่จุดที่ไปไม่มีสัญญาณ ขอลาพักผ่อนนิดหนึ่งเพราะเหนื่อยมากจริงๆแล้วก็ ลากับกองประกวดแล้วแต่ไม่ได้ลาณวัฒน์เองแล้วก็ร้องไห้บอกว่าไม่ได้เนรคุณสำหรับตนมองว่าไม่เห็นเป็นเรื่อง เลยคุณได้ผลประโยชน์ร่วมกับอิงฟ้าถ้าไม่มีเวทีมิสแกรนด์ไม่มีณวัฒน์ก็ไม่มีวันนี้ อันก็กล่าวอีกว่าเวทีมิสแกรนด์ที่ผ่านมาไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อน แม้ณวัฒน์จะบอกว่าเขารวยมาตั้งนานแล้วแต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าไม่มีมิสแกรนด์คนไหนสร้างกระแส ได้เท่ากับอิงฟ้ามาก่อนในความเป็นจริงถ้ารักก็กันก็คือจบ แต่ตอนนี้เป็นไปได้ว่าเหนื่อยจริงเพราะคนไม่ใช่เครื่องจักรอีกเรื่องคือเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัว นะครับ นี่ก็คือการพูดของคุณอั้น ภูวนาถคุณไพลิน ซึ่งพูดมาก็เหมือนลักษณะปกป้องอิงฟ้านะ ก็ได้เป็นความคิดเห็นของแต่ละคน แต่ถ้าคุณอั๋น คุณอั๋นเนี่ยคุณอั๋นภูวนาถคุณไพลินถ้าไปเป็นคุณณวัฒน์บ้างก็คงจะไม่พูดอย่างนี้ ประเด็นคุณคำผกาครับ เขาบอกว่ามันมีข้อตกลงเรื่องธุรกิจหรือไม่ ต้องเอาตัวสัญญามาดูว่าถ้าคุณได้เป็นมิสแกรนด์แล้วคุณมีสัญญากับกองประกวดอย่างไรบ้าง อิงฟ้าได้ละเมิดข้อตกลงอะไรในสัญญาตัวนั้นหรือไม่แล้วภารกิจของนางงามที่ต้องไปประกวดระดับอินเตอร์ก็ต้องมีข้อบังคับว่า คุณต้องมีลามาซ้อมเดินมาฝึกคุณลาไปกี่ครั้งลาได้กี่ครั้งแล้วก็ลาเกินกำหนดหรือไม่ กล่าวต่อว่าส่วนการที่เขาเหนื่อยมากเพราะเขารับงานเยอะมีข้อตกลงการแบ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์กับบริษัท แต่ถ้าเกิดว่าการรับงานนั้นคือการรับงานส่วนตัวคนที่รับเงินคือตัวอิงฟ้ากับผู้จัดการไม่เกี่ยวกับกองประกวดคุณต้องรับผิดชอบความเหนื่อยนั้น คุณเหนื่อยเพราะคุณรับงานส่วนตัวแต่คุณเอาความเหนื่อยนั้นไปเป็นข้อแก้ตัวที่จะไม่ซ้อมเดิน หรือไม่ทำตามข้อตกลงที่ทำไว้กับกองประกวดตั้งแต่แรกไม่ได้ ตนมองแบบไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรแต่รู้สึกว่า ไม่เห็นต้องดราม่าเลยก็เอาสัญญามากางกันว่าใครละเมิดสัญญาข้อไหน เวลามีประเด็นแบบนี้ต้องเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวและเรื่องบุญคุณออกไปก่อน เอาเฉพาะส่วน ข้อตกลงมาดูกันว่าใครละเมิดและพร้อมที่จะแก้ไขและกลับมาทำตามข้อตกลงกันหรือไม่ แต่ถ้าอิงฟ้าบอกว่าอยากรับงานข้างนอกมากกว่าไม่อยากไปประกวดที่บาหลีแล้วก็ต้องมาดูว่าในข้อตกลงเขียนไว้หรือไม่ถ้าคุณถอนตัวออกจากสัญญานี้ จะต้องจ่ายค่าเสียหายกับกองประกวดเท่าไหร่ถ้าอิงฟ้าบอกว่ารับงานนอกได้เงินมากกว่าไปประกวดที่บาหลีแล้วจ่ายค่ายุติสัญญาคุ้มก็อาจจะยอมจ่ายก็ยุติแยกย้ายนะครับ คำผกากล่าวต่อว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเราบอกให้คุณมาซ้อมเดิน กับโค้ชเอแล้วคุณไม่มาคุณไม่แจ้งไม่ส่งใบลาคุณไม่บอกล่วงหน้าแล้วคุณบอกว่าหนูซ้อมซ้อมอยู่ที่บ้านต่อให้คุณซ้อมอยู่ที่บ้านยังไงก็ผิด เพราะไม่อยู่ในข้อตกลงเอาหลักการมาพูดกันเอาสัญญามากลาง ถ้ารู้ว่าไปในที่ที่ไม่มีสัญญาณก็ควรไลน์มาบอกหรือโทรมาบอกก่อนไป ครับ อ่ะคุณคำผกาพูดมีเหตุมีผลนะ มีเหตุผลมันเหมือนกับโต้คุณอั๋นไปเลยคุณอั๋นนี่หงอยไปเลยนะเจอคำพูดของคุณคำผกา คุณอั๋นก็มาเสริมว่าเรื่องนี้หลายครั้งรุนแรงขึ้นเพราะแฟนคลับที่รักมาก แฟนคลับที่โกรธแทนแล้วก็ออกมาปกป้องแต่การปกป้องคือการด่าอีกฝ่ายแทน บางทียังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแฟนคลับเหมือนพ่อแม่ที่รักลูกมาก ไม่สนว่าลูกจะผิดหรือถูกใคร อันกล่าวต่อว่าเขามีแฟนคลับทั้งสองฝั่งทั้งณวัฒน์และอิงฟ้าจึงไม่ใช่เรื่องของคนไม่กี่คนณวัฒน์ถึงได้โพสต์ว่าพอมีเรื่องทำไมไม่ออกมาปกป้องเขาบ้าง ทั้งที่เวลามีเรื่องณวัฒน์ไม่เคยทิ้งและปกป้องตลอด แต่พอมีคนมาโจมตีมาด่าทำไมถึงเงียบ จนในที่สุดอิงฟ้าก็ออกมาพูดว่าอย่าไปว่าบอสอย่าไปว่ากองประกวดเดี๋ยวจะไปพบบอสในไม่กี่วันนี้แล้วจะไปคุยกันตัวต่อตัวเพื่อจะไปเคลียร์ใจกันนะครับ อ้าวคุณอันก็กลับมา เข้าข้างคุณณวัฒน์แล้ว นะ คำผกาทิ้งท้ายว่าต้องเอาสัญญามากลางและคุยกันบนข้อตกลงหรือสัญญาไม่ต้องเอาความรักความกตัญญูเนรคุณไม่ต้องมานั่งคุยพูดถึงมันเป็นเรื่องของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าและเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของกันและกันมาดูว่าใครละเมิดสัญญาตรงไหน ก็ไปแก้ให้ตรงจุดมาทำอะไร ลูกก็ชี้ด่าทุกคน ที่ด่าลูกเป็นศัตรูหมดโดยที่ยังไม่ดูว่าลูกผิดหรือถูกนะครับ นั่นก็คือเรื่องราว ของคุณณวัฒน์กับคุณอิงฟ้า ซึ่งก็เป็นข้อคิดเห็นนะครับของคุณอั๋น คุณอั๋นก็บอกไปในแนวหนึ่งว่า ลักษณะเข้าข้างคุณอิงฟ้า แต่คุณปาปาพูดแบบเป็นกลาง แต่ไม่ได้เข้าข้างคุณณวัฒน์แต่คำพูดของ คุณคำผกามันก็มาอยู่ข้างคุณณวัฒน์ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราไม่รู้หรอกนะผมจะบอกให้ในวงการ บันเทิงมันก็ต้องเอาทั้งสองอย่างมาคุยกัน ไม่ว่าจะเอาสัญญามากลาง แล้วก็เอา ความสนิทสนมส่วนตัวมากาง คือเราจะเอากฎกติกา เอาเป็นจริงเป็นจังในข้อตกลงไม่ได้หรอกครับ สังคมไทยก็ยังมีเรื่องราวมี connection แบบนี้ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องมวย ตอนนี้นักมวยที่ชิงแชมป์โลก สมมติว่าค่าตัว ได้สองล้านบาท เจ้าของค่าย อาจจะได้หนึ่งล้านบาทหรือมากกว่าหนึ่งล้านบาท นะ คนก็ดูว่าโอ้โหเจ้าของค่ายเอาเปรียบนักมวยกว่าจะซ้อมกว่าจะมาเป็นแชมป์โลกกว่าจะได้ชิงแชมป์โลก ทำไม การแบ่งกันไม่ยุติธรรมเลย ถ้านักมวยต่างประเทศอ่ะเขาก็จะแบ่ง นักมวยอาจจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นักมวยได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ้าของค่ายได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์นักมวยได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เจ้าของค่ายได้เจ็ดสิบแต่ในมันนี้มันไม่เป็นธรรมด้วย แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เจ้าของค่ายเอาเด็กคนหนึ่งมาปั้น ไปเสาะหามามีแมวมอง ยังตัวกับเปียกอยู่เลยแต่ดูแล้วมีแวว ก็เอามาไปเซ็นสัญญาจากพ่อแม่ ที่ต่างจังหวัดเอามาอยู่ในค่ายแล้วก็ส่งเรียนหนังสือด้วย คือหนึ่งเด็กได้ก็คือได้เรียนหนังสือมีข้าวกินมีที่นอน อยู่ในค่าย พอพัฒนาเด็กขึ้นมาจนต่อย ครั้งแรกยังเด็กๆอยู่นะ ได้ค่าตัว ห้าพัน บาท เจ้าของค่ายให้เด็กหมดเลย ห้าพัน บาทไม่เอาไว้สักบาทเลย ต่อยมาเรื่อยๆได้ค่าตัว หนึ่งหมื่น บาทเจ้าของค่ายให้เด็กหมดเลย หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่เอาสักบาทแต่ค่าใช้จ่ายในค่ายเจ้าของค่ายยังออก พอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บางครั้งเด็กคนนี้ก็ไม่ดัง หรือก็เลิกชกมวย เจ้าของค่ายขาดทุนแล้วนะเพราะยังไม่ได้เงินจากมันเลยเนี่ย มันเลิกไปแล้วแต่ปรากฏว่า เด็กคนนี้ดัง ก็ปั้น คราวนี้พอได้ค่าตัวห้าหมื่นเจ้าของค่ายก็แบ่งละ ห้าหมื่นมึงเอาไปสองหมื่นกลัวมาสามหมื่นได้แสนได้ล้านอะไรทำนองเนี่ย คือเราต้องไปดู บริบทตั้งแต่เริ่มจนถึงบัดนี้ เมืองนอกนักมวย ไปยิมเอง ไปจ่ายค่าซ้อมค่ายิมจ้างโค้ชจ่ายค่าโค้ช มันไม่ได้เหมือนประเทศไทยยาวมาเปรียบเทียบกัน กรณีน้องอิงฟ้ากับคุณอิงฟ้ากับคุณณวัฒน์ก็เหมือนกัน คนนอกจะไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปได้ มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแล้วในการพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีความเห็นตรงกัน มันเป็นความ เห็นต่างที่สวยงาม ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง ในช่อง กริชโพสต์ Channel นะครับท่านที่เข้ามาดู ใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยคุณอิงฟ้าก็กลับมาจาก สิงคโปร์แล้วก็จะไปคุยกับคุณณวัฒน์ ทุกอย่างก็จะจบ กันด้วยดีนะครับ สำหรับท่านอยู่ในสายมูเตลูนะครับก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับผม บริจาค หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐานรากเอ้ยฐานฐานองค์ท่าน นะครับจะตั้งที่วัดราชบูรณะพิษณุโลก inbox มาพูดคุยกันใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี